ไม่ชัดอ่ะอีกสักคำหนึ่ง อีกสักคำนะ
หมดแล้ว
ชีสเค้กแต่คีโตแปลว่าในนี้ไม่มีแป้งง่ายมากง่ายที่สุดในโลก ไม่ร้อนไม่ร้อนบอกออกมาว่ามันเหมือน <laughs> กับสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนครับเช่นเคยครับมารยาทงามเช่นเดิมนะฮะอยู่กับดิโอเหมือนเดิมครับกับ EAT ‘EM ALL กินอยู่กับปากอยากทำกับมือเราก็จะกินกันเหมือนเดิมนะครับกินทุกอย่างที่ขวางหน้านะฮะกินเสร็จแล้วลองมาทำตามกันดูว่าเอ๊ะจะไปรอดหรือไม่ EAT ‘EM ALL ของเราวันนี้ครับเอาใจสายหวานกันบ้างนะฮะแต่แน่นอนยุคนี้เราต้องรักษาสุขภาพไปด้วยต่อให้หวานขนาดไหนเรื่องสุขภาพก็สำคัญนะครับผมหลายคนอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของการทานอาหารแบบคีโตคีโตเนี่ยหมายถึงว่าเป็นการกินอาหารที่ลดพวก carb ลดคาร์โบไฮเดรตเน้นทางไขมันกินไขมันจากพืชจากสัตว์จากอะไรอย่างนี้แทนนะครับผมดังนั้นแล้วเมนูที่เราจะมากินกันในวันนี้ครับมันก็คือชีสเค้กหน้าไหม้คีโต ขอบคุณอ่าคุณอะไรดีแต่ตั้งชื่อให้ก็แหมคิดไม่ทันเอ๊ะทำไมมันมากมายหลายหลากขนาดนี้ขอบคุณครับและนี่ก็คือชีสเค้กแบบคีโตนะฮะไล่ไปทีละอันอ่ะแต่เบรกก่อนแป๊บนึงชีสเค้กแต่คีโตแปลว่าในนี้ไม่มีแป้งอ่ะน่าสนใจเป็นเค้กที่ไม่มีแป้งจะทำกันยังไงทีนี้เดี๋ยวลองมาชิมกันก่อนเริ่มจาก อันแรกนี้ให้ดูก่อนนี่คือจากร้านปั้นคำหอมนะฮะ ปั้นมาคำใหญ่ทีเดียวเอาตรงปลายแล้วกันขออนุญาตเฮ้ยนุ่ม อร่อยลืมไปเลยว่านี่เป็นคีโต
ลืมไปเลยว่านี่เป็นคีโต
เหมือนทุกประการเหมือนกินชีสเค้กปกติเลยจะมีเล็กๆก็เป็นเนื้อสัมผัสนิดหน่อยแต่ไม่ได้ต่างมากอ่ะทีนี้มาดูแม่หมีชะนีคีโตกัน นะให้ตรงนี้นะฮะคือถ้าเกิดว่านี่ไม่อยู่ในคลิปในรายการนะฮะทั้งชิ้นเนี่ยผมสามารถกินได้ในคำเดียว อืม จะมีเนื้อสัมผัสที่แบบแน่นกว่าอันนี้มันจะเบาบางกว่าแล้วแบบเหมือนละลายไปเลยแล้วก็อันนี้รสชาติเปรี้ยวจะนำกว่าหน่อยหนึ่งลองมาดู before me กัน ชวบ อืมอันนี้เลย เอาเนี้ยอันนี้มันจะไม่ใช่ชีสเค้กอย่างเดียวมันจะมีความเหมือน เหมือนพุดดิ้งเออเหมือนพุดดิ้งซึ่งส่วนตัวชอบกินพุดดิ้งมากด้วยอันนี้ถือว่าเข้าแก๊ปอยู่สิ่งที่น่าสนใจของเรื่องนี้คือทั้งหมดทั้งสามชิ้นนี้เป็นคีโตดังนั้นเราก็ต้องมาลองแกะสูตรกันคิดคำนวณกันแล้วล่ะว่าในคุณเค้กต่างๆนี้ถ้าไม่มีแป้งเราจะเซตตัวเขายังไงให้มันเป็นชิ้นเป็นอันแบบนี้ได้ทำเค้กยังไงเดี๋ยวขอเวลาไปคิดแป๊บหนึ่ง อืมแต่กินคำเดียวมันก็ยังไม่ชัดนะขอซ้ำอีกสักหน่อยละกัน มันจะมีอะไรได้อีกนะ ไม่ชัดอ่ะอีกสักคำหนึ่ง อีกสักคำนะ
หมดแล้ว
ว่ารู้ซะแล้วมีนมสักแก้วไหมเนื้อฟูเบาขนาดนี้ครีมชีสอย่างเดียวไม่น่าใช่มันต้องมีอะไรอย่างอื่นที่มันแบบกักเก็บอากาศได้อยู่ได้แต่มันก็ต้องมีความคงตัวอย่างนี้อยู่มันก็ต้องมีไข่ล่ะมีครีมชีสแหละมันมีน้ำตาลแบบไหนบ้างนะ
มีน้ำตาลของคีโตด้วย
มีน้ำตาลของคีโตเฉพาะด้วยเหรอ อ๋อเหรอจริงๆมีครีมด้วยครีมหนักจะตายเพราะไม่งั้นจะงัดตะปูงัดน็อตออกมาได้ไงน่าว่าแล้วไม่ work คิดมาจากบ้านเลยนะตับเนี่ย
เดี๋ยวขยี้ให้ตลกเลยอันเนี้ยเดี๋ยวย้ำประมาณห้ารอบ
อ่าเอาให้อายเลย <laughs> ครับผมอ่ะเดี๋ยวลองมาดูกันแต่ส่วนผสมน่าจะไม่เยอะมาอุปกรณ์ครบถ้วนเรียบร้อยนะครับมีทั้งอุปกรณ์และวัตถุดิบมีทั้งวัตถุดิบแล้วก็วัตถุสุกอยู่ตรงนี้นะครับผมแน่เล่นเหมือนทุกช่องเลยมีแค่สี่อย่างมีทั้งไข่ไก่นี่เข้าไปอีกหน่อยเป็นไข่ไก่มันนี้นี่นึงอ่านี่ไข่ไก่แล้วถ้าไม่ดีเอาออกไปเลยนะครับผมอันนี้ครีมชีสวิปปิ้งครีมโอ้โหชื่อเทคนิคซะด้วย Erythritol Premium เป็นน้ำตาลประเภทหนึ่งเป็นน้ำตาลคีโตแล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆเช่นกระดาษไขนะครับอันนี้ดีมากเวลาที่เราลืมกุญแจออกจากบ้านนะครับก็ใช้กระดาษไขแทนได้ ง่ายมากง่ายที่สุดในโลกแม้แต่คนที่ไม่เคยทำของหวานอย่างผมมาก่อนก็น่าจะทำได้โดยไม่น่ามีปัญหาอะไรนะครับนั่นก็คือเอาทั้งหมดนี้ตีผสมให้เข้ากันเทใส่แม่พิมพ์เข้าเตาอบจบ ง่ายไหมง่ายแต่จะกินได้ไหมไม่รู้เดี๋ยวเราลองไว้ด้วยกันวันนี้โอเคเริ่มจากอะไรก่อนดี ตีไข่ก่อนไหม ตีไข่ก่อนสามฟองด้วยกัน ครับนี่ซึบ ชึบนี่ไงน้ำตาลละกัน สัญชาตญาณล้วนๆครับมันต่างกับน้ำตาลปกติยังไงนะอ๋อเกล็ดมันละเอียดกว่า หวานเจี๊ยบ ไข่เราสามฟองเราประมาณนี้มันต่างกับน้ำตาลปกติอย่างไรใครทราบคอมเมนต์บอกด้วยนะครับวิปปิ้งครีม สุดท้ายก็ครีมชีส เรายีให้เข้ากันแล้วก็ ตีทุกอย่างให้เข้ากัน มันไม่สาแก่ใจ จริงๆแล้วมันควรเอาอากาศเข้าไปให้เยอะที่สุดหรือเปล่านะมันถึงจะฟูใช่ไหมนะเราก็ไม่รู้เราก็ไม่แน่ใจ
ตีแรงขนาดนี้เลยเหรอ
เนี่ยเราปรับ speed ได้ไงถ้าเป็นเครื่อง ขอเบอร์ห้าประหยัดไฟเลยนะครับผมแหม่ หกหกนี่คือเอาเบอร์หกเลยครับเค้กหกนั่นแหละเออว่าไอ้ที่ว่ายิ่งกินยิ่งผอมเนี่ยไม่ใช่ตอนกินหรอกตอนทำนั่นแหละ ตายแล้วล่ะเนี่ยละลายเข้ากันแล้วเนี่ย ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเอากระดาษไขออกมาแฟบ ชึบโอเค เราไม่ได้ดึงยาวเกินไปใช่ไหมขั้นตอนต่อไปเป็นช่วงระทึกใจนะครับผมนั่นก็คือการเทส่วนผสมที่เราตีนั้นลงไปในกระดาษไขนั่นแหละ ทำไมมันเร็วขนาดนี้อ่ะทีนี้เราก็จะเอาน้องเข้าเตาอบของเรา นี่ปึ๊บ แล้วเราก็ปิดชับ ตั้งไฟไว้สองร้อยครับแล้วก็เวลาสักเท่าไหร่ดียี่สิบห้า เป็นยี่สิบห้าชั่วโมงด้วยนะครับผมบ้านาทีสิบิดครับยี่สิบห้านาที โอเคสมควรแก่เวลายี่สิบห้านาทีผ่านไปเราไปดูกันว่าคุณชีสเค้กคีโตหน้าไหม้ของเราตรงนี้เป็นอย่างไร grand opening เลยครับ ฟ้าบโอ้โห นี่ดูดีทีเดียวเชียวนี่ ขั้นตอนต่อไปเรายกเขาขึ้นมาจากแม่พิมพ์ อึสหนึ่งสองสามปั๊บ แหมแต่พอเปิดกว้างออกมาปุ๊บเริ่มเหมือนเหมือนกันนะ เหมือนไข่เจียว
เหมือนไข่เจียว
น่าสนใจเหมือนกันศรีราชานะ ไม่ใช่ชีสเค้ก เอ้ยก็มีความเพื่อนๆพุดดิ้งอยู่ ทีนี้เรามาดูกันครับว่า ทำเองได้หรือซื้อกินดีกว่าตอนนี้กินไข่แซงกินชีสครับบอกเลยคือถ้าเป็นถ้าเป็นครีมชีสคิดว่าครีมชีสน้อยไปหรือไม่ก็ไข่เยอะเกินสุดซอย กำลังคิดอยู่ว่าไปทางไหนดีวะกลิ่นหอมเหมือนชีสเค้กหน้าตาเหมือนไข่เจียวเนื้อสัมผัสเหมือนไข่ตุ๋น เอาจริงๆจริงๆน่าจะไข่เยอะไปคิดว่าเป็นไข่ตุ๋นเพื่อนๆกับคัสตาร์ดสังขยาอะไรประมาณนั้นแต่ถามว่ากินได้ไหมกินได้อยู่ครับคิดว่าไข่เยอะเกินเดาว่านะ เพราะตอนนี้หอมไข่มากเลยครับผมถ้าทำอีกรอบหนึ่งอาจจะดีขึ้นลองลดไข่ดูเดี๋ยวไม่เชื่อว่ากินได้จริงนะซ้ำอีกสักที ไอ้ตรงหน้าที่ไม่ไหม้กรอบๆดีโอเคอยู่ทำหน้าเหมือนไม่เชื่อ <laughs> มามาเลยอลิซาเบธเจสสิก้ามาให้หมดมา เห็นไหมเนื้อมันดูดูมันไข่ ไข่ตุ้นไข่ตุ๋นไม่ร้อนไม่ร้อน
มันมันไม่ใช่กินได้
รอจริงเหรอ <laughs> เหมือนหม้อแกงนะเอออ่าก็ก็ใช่แต่เราทำชีสเค้กอืม ลอง แล้วก็พูดมันออกมาบอกออกมาว่ามันเหมือน
หม้อแกง
<laughs>
เป๊ะเลย
กล่าวโดยสรุปอีกหนึ่งครั้งนะครับเราเริ่มต้นที่ชีสเค้กหน้าไหม้คีโตแต่จบลงด้วยขนมหม้อแกงแม่กินไหมนะครับผม ซึ่งแม่ก็เลยบอกว่าซื้อเอาเถอะลูกอย่าลองทำเลยนะครับผมเอาจริงๆถ้าลองอีกสักทีอาจจะ work แต่ว่าต้องปรับอัตราส่วนนิดนึงอันนี้น่าจะไข่เยอะเกินนะครับหรือไม่ก็ครีมชีสหรือตัววิปปิ้งครีมน้อยไปนะฮะแต่ไม่เป็นไรทำอาหารบางครั้งมันก็มีมีวืดบ้างอะไรบ้างใครที่ทำได้ในทีแรกถือว่าเก่งนะครับผมดังนั้นถ้าอยากจะลองทำจริงๆอ่ะก็ลองไปปรับสูตรปรับเสิร์ตอะไรก็ได้นะครับแต่ถ้าขี้เกียจจริงๆสามร้านที่เราให้ลายแทงไว้ตอนต้นคลิปก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม อ่ะฝากไว้ด้วยสำหรับ EAT ‘EM ALL นะฮะมาเจอกับดีโอแบบนี้นะครับ มากินแล้วก็มาแกะสูตรกัน ใครอยากดูอะไรอีก คอมเมนต์เข้ามาไว้นะครับผมหรืออยากจะส่งอะไรมาให้เราลองแกะกันดูนะครับผมมาบอกมาได้เลยติดต่อด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และอย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ ฝากกด subscribe ด้วยถ้าชอบถ้าใช่ดูแล้วเอาไปบอกเพื่อนกันต่อด้วยนะครับ วันนี้ EAT ‘EM ALL และดีโอลาไปก่อนเจอกันใหม่ครั้งหน้าครับ สวัสดีครับผม
โอเคค่ะค่ะ
ใครจะไปรู้ว่ากินกับซอสพริกอีกทีมันอาจจะดีก็ได้นะ